สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บไซต์หนูแกสบี้ .com บ้านเล็กในซอยแคบสุขุมวิท101นะคะเพื่อนๆสามารถที่จะค้นหาพวกเราได้โดยการ search คำว่าแกสบี้สุขุมวิทหรือสแกน QR code ตรงนี้เลยนะจ๊ะ
คำเตือน ถ้าหนูแกสบี้ผิวหนังอักเสบมากๆ และมีไข่ไรขน ควรพาพบแพทย์เพื่อหยดยานะคะ
สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะมาแนะนำสเปรย์นาโนนะคะสำหรับที่จะฉีดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแผลสดนะคะ เชื้อรานะคะ ผิวหนังอักเสบนะคะ แล้วก็เด็กๆนะคะ ที่มีภาวะขนร่วงขนบางนะคะ และก็แผลติดเชื้อต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ามือฝ่าเท้านะคะ สามารถที่จะใช้สเปรย์ตัวนี้ได้เลยนะคะ เป็นสเปรย์ที่แบบ everything jingle bell มากเลยนะคะ คือสามารถใช้งานได้หลากหลาย และควรมีติดบ้านมากๆ ก็คือสเปรย์นาโนตัวนี้เลยนะคะนาโนแคร์นะคะ อันนี้นะคะคือใช้มานานมากๆนะคะ ไม่ต่ำกว่า 4-5 ปีเลยนะคะ กับสเปรย์ตัวนี้ เป็นสเปรย์ที่ควรมีติดไว้เลยนะคะ คลิปนี้นะคะ ไม่ได้มีสปอนเซอร์ ไม่ได้มีโฆษณาอะไรนะคะ แต่อยากโฆษณาและบอกต่อมากกับตัวนี้นะคะนาโนแคร์นะคะ เพราะว่าบ้านเราเนี่ยใช้จริงนะคะ และที่สำคัญคือก่อนหน้านี้ใช้มาหลากหลายยี่ห้อมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขวดเล็กขวดใหญ่ราคาถูกราคาแพงคือแบบใช้มาหลากหลายมากๆ แต่ก็มาจบที่ตัวนี้เลยนะคะ เหตุผลก็เพราะว่านาโนตัวนี้นะคะ เขาช่วยให้แผลหายเร็วมาก ถ้าเป็นประเภทแผลสดนะคะ หรือว่าแบบเด็กๆมีการแบบแงบกันนะคะ เลือดออกนะคะ การฉีดสเปรย์นะคะ วัน2วันคือแบบแผลแห้งนะคะ แล้วก็แห้งสนิทแบบแห้งไวเวอร์ และก็ประเภทที่เป็นเชื้อรานะคะ ขนร่วงขนบาง ตัวนี้ก็ช่วยได้แบบเร็วมากๆนะคะ ยิ่งประเภทที่แบบ ผัดขนและเป็นเชื้อรานะคะ โดยเฉพาะนะคะหนูสายพันธุ์เท็ดดี้นะคะ ประเภทนี้นะคะ ช่วงระยะเวลา 1-2 เดือนเนี่ยจะเป็นช่วงที่เขาว่าผัดขน และจะมีขนบางบางตัวภูมิคุ้มกันตกก็จะเป็นเชื้อราได้นะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยได้ดีมากๆนะคะ แล้วก็ช่วยได้เร็วสุดๆและยิ่งที่บ้านเรานะคะ เป็นพื้นที่นะคะ เพาะพันธุ์นะคะ หนูแกสบี้เนี่ย การที่หนูแกสบี้นะคะ มีเชื้อรานะคะ มันสามารถที่จะไปติดตัวอื่นได้ ฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องหยุดวงจรตรงนี้ให้อย่างดีและเร็วที่สุดนะคะ ตัวนี้ก็เลยเป็นคำตอบนะคะ ที่ดีที่สุดในการแก้ไขปัญหาตรงนี้นะคะ รวดเร็วทันใจ แล้วก็ราคาอาจจะสูงกว่าตัวอื่นๆเล็กน้อยนะคะ แต่ประสิทธิภาพเขาเนี่ย 10 คะแนนเต็มเลย ต้องซื้อเก็บไว้เลยนะจ๊ะ มาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับขั้นตอนการดูแลเจ้าหนูแกสบี้ที่มีภาวะขนร่วงขนบางและเป็นเชื้อรานะคะ ซึ่งเกิดขึ้นได้ง่ายมากสำหรับสายพันธุ์เท็ดดี้นะคะ เพราะว่าเจ้าสายพันธุ์เท็ดดี้เนี่ยเขามีขนค่อนข้างที่จะหนานะคะ และก็เป็นเชื้อราได้ง่าย ถ้าเขาอยู่ในพื้นที่อับอบชื้นหรือขาดการทำความสะอาดนะคะ หรือไม่ค่อยได้อาบน้ำเนี่ยน้องก็จะมีอาการคันนะคะ และก็เกาและทำให้น้องขนร่วงขนหลุดขนบาง บางตัวมีความชื้นมากๆ ก็จะทำให้ เป็นเชื้อราได้จ้า โดยมิมีกับปาปานะคะ จะสังเกตได้ว่าขนน้องด้านหลังนะคะ จะมีการหลุดร่วงและบางลงนะคะ บางตัวเนี่ยก็จะขึ้นสะเก็ดนะคะ คล้ายๆกับรังแคของคนเราเลยนะคะ เราก็จะสังเกตได้บางตัวเนี่ยขนหลุดออกมาเป็นกระจุกเลยนะคะ เราก็จะพาน้องนะคะ ไปอาบน้ำค่ะ ตามคลิปนี้เลยนะคะ โดยการอาบน้ำน้องนะคะ เราเลือกใช้แชมพูจาก Happy Banana นะคะ เพราะว่าแชมพูตัวนี้นะคะ เป็นสูตรอ่อนโยนนะคะ เหมาะสำหรับผิวเบาบางมากๆนะคะ ยิ่งเจ้าหนูนะคะที่มีภาวะผิวหนังอักเสบ ผิวแดงนะคะ หรือบางตัวเนี่ยเกาจนมีเลือดซิบนะคะ แชมพูตัวนี้คือตอบโจทย์มากที่สุดนะคะ แล้วก็กลิ่นหอมด้วย เราก็จะนะคะถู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 นะคะ และถ้าตัวไหนนะคะมีการตกสะเก็ดนะคะ เราก็จะถูบริเวณนั้นให้มากขึ้นหน่อยนะคะ ถูแล้วก็ล้างนะคะ ในกรณีที่มีขนหลุดร่วงนะคะ มิมีกับปาปานะคะ ไม่ต้องเป็นกังวลใจนะคะ ค่อยๆลูบแล้วก็เอาขนที่หลุดร่วงนั้นนะคะ ออกมานะคะ ทำความสะอาดแบบนี้นะคะ อาบน้ำให้เขาสัก2รอบ และก็เน้นย้ำในส่วนที่มีความ บางนะคะของขนของเส้นขนนะคะ หรือที่เรียกว่าผิวหนังอักเสบนะคะ ก็เน้นย้ำแล้วก็ถูในช่วงบริเวณนั้นหน่อยนะคะ จากนั้นนะคะก็เช็ดตัวให้ดีที่สุด และเราก็จะนำเขามาเป่าขนนะคะ ขั้นตอนนี้สำคัญมากเลยนะคะ ก็คือขั้นตอนการเป่าขน เพราะว่าหนูนะคะ ทุกสายพันธุ์เลยนะคะ ไม่ใช่เฉพาะเท็ดดี้นะจ๊ะ ถ้าเราเป่าขนเขาไม่แห้งนะคะ มันจะก่อให้เกิดความอับอบชื้นได้ และเชื้อราก็จะไม่หายนะคะ ฉะนั้นแล้วการเป่าขนสำคัญมาก แต่ที่บ้านเราเนี่ยก็จะใช้เป็นการเข้าตู้อบนะคะ แล้วก็ให้เขานะคะอยู่ในตู้ค่อยๆอบไปจนขนแห้งสนิทนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเอาน้องออกมาจากตู้นะคะ และ ถึงขั้นตอนสำคัญแล้วค่ะ ก็คือขั้นตอนที่เราจะต้องใช้สเปรย์นาโนในการดูแลรักษาน้องนะคะ ก็คือการฉีดพ่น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 นะคะ ให้กับน้องแล้วก็อาจจะเอามือถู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 ขยี้ขยี้ให้น้องหน่อยนะคะ จากนั้นเราก็พาน้องเข้ากรงได้นะคะ ง่ายแสนง่ายเลยนะจ๊ะ สำหรับสเปรย์ตัวนี้เราจะฉีดวันละ2ครั้งก็คือช่วงเช้าและช่วงเย็นมิมิกับป๊าป๊าจะสังเกตได้ว่าหลังจากที่ใช้ไปประมาณ7วัน ผิวหนังของน้องๆก็จะดูแข็งแรงขึ้นผิวแดงๆก็จะลดน้อยลงและก็มีสุขภาพขนที่ดีขึ้นสเปรย์ตัวนี้สามารถที่จะซื้อได้ที่แอปส้มหาได้ง่ายมากและร้านเพทช็อปก็มีเช่นกันนะจ๊ะนอกจากจะฉีดดูแลในเรื่องของผิวหนังอักเสบเชื้อราแล้วสามารถที่จะฉีดพ่นแผลสดได้ด้วยช่วยให้น้องๆมีสุขภาพผิวที่ดีและก็ผิวที่แข็งแรงสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายจ้า
เข้ามาดูเด็กๆของเราได้ที่หนูแกสบี้ .com หนูแกสบี้ .com ราคาเริ่มต้นเพียง 1,000 บาท หนูอ้วนกลมตุตะล่าเริงใจดี สแกน QR code ตรงนี้เลยนะจ๊ะ
叮叮叮。